แบดมินตันเป็นกีฬาไม่กี่ประเภทในโลกนะครับที่คนในโซนเอเชียแบบบ้านเราเนี่ยเล่นได้ดี แล้วก็มีนักกีฬาถึงมือวางอันดับต้นๆของโลกมาแล้วหลายต่อหลายคนแบดมินตันเป็นกีฬาที่ต้องใช้ไหวพริบความรวดเร็วว่องไวฉะนั้นเรื่องของเทคนิคและท่าทางการเล่นเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆใช่ครับใครก็จับไม้แบดลุกขึ้นมาตีได้แต่เมื่อหลายๆคนเริ่มหลงรักกับกีฬาประเภทนี้มันก็ต้องลองหาอะไรมาต่อยอดและก็หาความท้าทายใหม่ๆให้ตัวเองแล้วเราก็จะเข้าใจครับว่ามันไม่ใช่แค่กีฬาแต่มันคือบทเรียนแห่งความพยายามวินัยและการไม่ยอมแพ้วันนี้เราลองไปดูความมุ่งมั่นของนักกีฬากลุ่มหนึ่งครับแล้วคุณจะหาคำตอบได้ว่าทำไมเราถึงต้องมาเรียนแบดมินตันกันเปลี่ยนตัวเองจากตีแบดเก่งเป็นตีแบดโคตรเก่งเนี่ยเขาทำกันยังไงลุย
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับตั้งนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณมีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
เราตีที่สนามแบดนฤมิตรรามอินทราเนี่ยตั้งสอนมานานหรือยังที่นี่
ที่นี่น่าจะมีสิบปีได้แล้วครับสิบปี
ฮะสอนอยู่นี่สิบปีแล้วเหรอ
ใช่ครับ
พี่รู้จักตั้งสมัยแบบประมาณกวนเจจูนอะสมัยก่อนแม่งเลิฟอะตีกัน
โอ้ นานมาก
เขาเป็นมือ เอ ตอนนั้นเขาคู่กับใครวะ
ต้าต้าใช่ไหม
ตาป่ะเขาจะเป็นมือหน้ามือตาของก๊วนแมงเลิฟของพี่จูนนะครับ
ใช่ อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็ช่วยพี่จูนจัดก๊วนอยู่ด้วยใช่ไหมที่สนามอะไรครับ
ใช่ครับ สปอร์ตทาวน์ครับ
สปอร์ตทาวน์ตั้งเองก็มีสอนอยู่หลายที่แต่ว่าก็สอนอยู่มากๆก็จะเป็นที่นี่
ใช่ครับ
ตอนเด็กๆพี่เคยเรียนแบดเหมือนกัน เรียนตอนอายุ สิบสอง แล้วก็ห่างหายไปเลย ตอนอายุสักประมาณ ยี่สิบ ปลายๆก็รู้สึกว่าอยากกลับมาเรียนใหม่เหมือนกัน เหมือนไปเรียนได้หนสองหนเองแล้วก็ไม่มีเวลาบางทีตีกวนเนาะแล้วเห็นลูกศิษย์ตั้งทั้งหลายอ่ะเขาตีดีขึ้นคือเห็นผลชัดเจนเลย ลูกศิษย์ตั้งที่ส่วนมากเป็นรุ่นผู้ใหญ่หรือว่ารุ่นเด็ก
ส่วนมากที่นี่จะเป็นผู้ใหญ่ครับ
อ่าเป็นรุ่นผู้ใหญ่ซึ่งอายุประมาณ
ผู้ใหญ่ใช่ครับ โอ้มีตั้งแต่สามสิบถึงห้าสิบหกสิบประมาณนี้
คลาๆกันเลย ห้าสิบก็มีเอ้ยอย่างงี้
ใช่ครับ
ลุงก็เรียนได้
ได้ครับ
เพราะนั้นตั้งคิดว่าทำไมเขาถึงมาเรียนกัน
ผมว่ามันแล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนมากกว่าบางคนเขาต้องการแค่พื้นฐานแต่บางคนต้องการออกกำลังกายแต่อย่างที่มาเนี่ยส่วนมากจะแบบเฮ้ยเราอยากเก่งขึ้น
อืม อยากเก่งขึ้น
อ่าอยากตีก๊วนสนุกขึ้นเขาก็จะได้ basic ที่ถูกต้องแล้วก็ได้เทคนิคเข้าไปพอเริ่มมีเทคนิคเนี่ยเขาก็เริ่มอยากจะ challenge ตัวเองแล้วใช่ไหมเขาก็อยากจะไปหาแข่งขันใช่ใช่
อืม เริ่มแข่งแล้วตามเวทแล้วเห็นลูกศิษย์แต่ละคนนี่เสาร์อาทิตย์
ใช่ อ่าแล้วพอได้รางวัลกลับมาทีเนี้ยเขาก็จะมี passion ในการฝึกซ้อมมากขึ้น
อ่าก็คือหาเป้าหมายหา objective ในการเล่นแบดเนาะ
อ่าใช่
อ่า
ตั้ง
ใช่
อืม
ตั้งเด็กจริงๆเด็กกี่ขวบมันเรียนจะดีที่สุดครับ
เออสมมุติว่าเริ่มเรียนเลยสมมุติว่ามีลูกเล็กเนี่ย
อ่าว่าเริ่มเรียน
ถ้ามุมมองผมนะผมมองว่าสักห้าขวบให้แบบ
ห้าขวบจับแล้วเหรอ
โอ้นักกีฬาเดี๋ยวนี้เขาก็จับตั้งแต่สามสี่ขวบก็มาเดินมาเดินในสนามแล้วนะใช่
โอ้โห ใช่เพราะของพี่เนี่ยพี่ไปจับตอน สิบสองแล้วก็รู้สึกว่าช้าไปแล้วเพราะสิบสองเนี่ยโค้ชเราก็พาไปเล่นกับพวกเนี่ยทีมต่างๆแล้วก็รู้สึกว่าเขาเริ่มแข่งกันแล้วในขณะที่เพิ่งเริ่มตีไงเพราะฉะนั้น
อ่า อืม อ่า
สิบสอง
ใช่
ยังช้าไปเลยเออทั้งนี้ก็เป็นไปได้ว่าตั้งแต่
ใช่ครับ
ห้าหก ขวบก็เริ่มจับไม้ได้แล้ว
อืม ใช่
แต่ว่าคนเรามันก็เป้าหมายไม่เหมือนกันนะเนาะถ้าวันนั้นพ่อแม่ support ครอบครัว support มันก็ได้เริ่มเรียนแหละแต่ว่าใครก็ตามที่บางทีเพิ่งมาหลงรักกีฬาแบดมินตันเนี่ยในช่วงที่แบบเริ่มทำงานแล้วหรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการมาเรียนในช่วงที่แบบเป็นวัยผู้ใหญ่แล้วก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ที่ไม่เลว
เออ ใช่ครับใช่
อย่างบางคนเนี่ยไอพรสวรรค์อะบางคนมันเริ่มพร้อมกันแต่มันไปไม่ไม่เท่ากันนะตรงนี้มันเป็นเรื่องจริงไหม
อือฮึ หมายถึงว่า พรสวรรค์จะมา
พรสวรรค์ทางด้านกีฬาเออบางคนแบบเริ่มเรียนกับตั้งพร้อมกันน่ะแต่คนนี้แม่งเก่งกว่าคนนี้เยอะเลยทั้งๆที่เรียนชั่วโมงเดียวกัน
อืม โห มีครับมีส่วนมากผมว่ามันจะเป็นทักษะทางด้านกีฬามากกว่าเพราะคนที่เรียนกับผมเนี่ยส่วนมากเขาเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหม
อ่า
อ่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะเตะบอลมาก่อนอ่าอาจจะปั่นจักรยานมาก่อนอ่าทำให้แบบมีกำลังขามี
อ่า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 
step ในการวิ่งไม่เหมือนกันวิธีการสอนก็จะแตกต่างกันออกไปใช่
แตกต่างกันไปเพราะจริงๆการเรียนให้ถูกต้องมันก็เป็นในเรื่องของการ
อืม
save ตัวเองเหมือนกันถูกไหมถ้าทางถูกต้องมันก็มันก็ถูกต้องขนาดโค้ชเองยังพลาดมาแล้วเลยครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องใช่
โค้ชบาส
อาจอาจจะเป็นด้วยด้วยวัยหรือเปล่า
ด้วยวัยด้วยของอย่างของมีอย่างเงี้ยมีเล่นแบดแต่มีหัดเล่นตอนโตใช่ไหมแต่ก่อนเล่นบอล
เอ่อคืออย่างนี้ตอนที่ผมเด็กอะผมก็ตีตามโรงเรียนก่อนพี่แต่ก็ไม่จริงจังไม่จริงจังก็ผมชอบ
อ่า อ๋อตีแบดตามโรงเรียนอ่าอ่าอ่า
อืม
เป็นการเตะบอลมากกว่า
อืมอืมอืม
ก็หลังๆก็แขนหักไปสองรอบเหมือนที่ผมเล่าให้พี่ฟังอ่ะ
หนักสองรอบ
อ่าก็สุด
แต่ไม่ได้ไม่หักข้างเล่นแบดถูกไหม
อ่าใช่ก็ผมก็เลยหายหันมาตีแบด
หักข้างซ้ายอ่า
อ่
อืม
แต่ก็ตีแบดตอนโตแล้วครับ
า
อ่าอย่างการเรียนนะครับของตั้งเนี่ยแนะนำเรียนยังไงบ้างอาทิตย์หนึ่งเรียนกันกี่ชั่วโมงวัน
ก็ประมาณนั้น
เอ่อของผมเนี่ยต่อวันขั้นต่ำจะเป็นสองชั่วโมงครับแต่ผมก็จะแนะนำให้มาสักอาทิตย์ละสองวันอย่างต่ำเพราะว่าถ้ามาแค่อาทิตย์ละวันอย่างเงี้ย
ละวันละกี่ สองชั่วโมง อืม ไม่ได้อะไร
ใช่
อืม
พอมาอีกสัปดาห์หนึ่งเอาลืมแล้ว
แล้วแต่คลาสของตั้งนี่ในการเรียนมันเริ่มยังไงครับอย่างสมัยก่อนของพี่มีโยนลูกวิ่งคอร์ดเดี๋ยวนี้ยังวิ่งคอร์ดกันอยู่ไหมสมัยพี่อะตอนเด็กๆคือเล่นเกมเนี่ยแทบจะไม่ได้เล่นเกมเลย
อืม ถ้าเป็นผู้ใหญ่วัยผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยไม่ค่อยได้วิ่งคอร์ตเท่าไหร่
อืม ไม่ได้วิ่งคอร์ดละ
ใช่ส่วนมากจะมา
อ๋อเพราะวิ่งคอร์ดมันอาจจะไปใช้กับพวกเล่นเดี่ยวป่ะหรือ
ใช่ครับก็ก็เกี่ยวแต่ว่าเด็กส่วนมากแล้วพื้นฐานก็จะมาจากเล่นเดี่ยวทั้งนั้นเลย
อืมอืม อืม
แต่พอมาเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเขาต้องการความสนุกความถูกต้องของท่าทางใช่ไหม
อ่าเอาไปต่อยอดอ่า
ใช่เขาก็จะไม่ค่อยเน้นเรื่องการวิ่งเท่าไหร่แต่ก็อาจจะมีให้เคลื่อนที่บ้างแต่ส่วนมากจะเป็นน็อกลูกน็อกลูกเยอะๆ
เอ่อ เริ่มมาก็คือการน็อกแล้วพี่เห็นมีป้อนลูกด้วยก็คือวิ่งป้อนลูก
ใช่ครับ ใช่ก็คือต้องป้อนลูกให้ตีในรูปแบบต่าง
เวลาเรียนนะครับมันมีวัดความสำเร็จกันยังไงว่ามันมีจบไหมหรือว่าเรียนไปเรื่อยๆแหละจบไหม
ผมมองว่ามันมันไม่มีสิ้นสุดเพราะว่าถึงจะจบในการเรียนแล้วอะสุดท้ายแล้วพอไปตีกับคนอื่น
มันไม่จบไม่สิ้น อืม
วิธีการตีของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
ก็ไม่เหมือนกันเออ
ใช่
มันเป็นเรื่องของความสร้างความแน่นอนในการตี
ใช่ครับ ความแน่นอนต้องมีอยู่แล้วเป็นพื้นฐานอยู่แล้วมันก่อให้เกิดความสนุกใช่ไหม
อืม อืมอืมอืม
ถ้าเราตีได้ไม่เสียเลยอย่างเงี้ยเคยเห็นไหมคนที่แบบไม่เคยเรียนแบดแล้วพอมาตีก็ก้มเก็บลูกอย่างเงี้ยผลัดกันเก็บลูกแทนที่จะตีเหนื่อย
อ่า ใช่
กลายเป็นเก็บลูกเหนื่อยแต่พอเราได้ฝึกซ้อมเนี่ยมันเกิดความชำนาญเกิดความแม่นยำแล้วพอไปตีกับคนอื่นที่มีทิศทางหลากหลายในการตีมีวิธีการตีไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยเขาก็จะเกิด
อ่า อืมอืม อ่า
challenge ของเขาว่าเฮ้ยเราอยากชนะคนเนี้ย
อ่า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 
เราต้องเปลี่ยนวิธีการตีของเรา
อ่า
โดยเอาพื้นฐานที่เราเรียนมาเนี่ยมาปรับใช้
อย่างตั้งสอนเนี่ยสอนอยู่คนเดียวป่ะมีผู้ช่วยป่ะพี่เห็นแบบส่วนมาก
อ่าตอนนี้มีผู้ช่วยอยู่ครับ
อ่ามีมีผู้ช่วยอยู่บ้างใช่ไหมครับเออประมาณ
ใช่ครับมีประมาณสามคนครับ
ก็ช่วยกันสามคนเวลาลูกศิษย์นักเรียนมาเรียนเนี่ยประมาณกี่คนได้ต่อครั้งต่อครั้ง
ต่อครั้งน่าจะมีสิบคน
สิบคน
บวกลบประมาณนี้มากใช้สองสนามครับขั้นต่ำใช่
บวกลบ สองสนามอ๋อสมัยก่อนพี่ก็จะไม่รู้จักตั้งในฐานะโค้ชเนาะเพราะว่าก็ไม่เคยเป็นลูกศิษย์ไม่เคยเรียนแต่ว่าคือตั้งเนี่ยเป็นนักแบดคนหนึ่งที่แบบเล่นแบดเก่งมากๆแล้วก็แข่งนู่นแข่งนี่แม่งชนะไปหมดแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่มีพรสวรรค์นะทุกวันนี้ก็สามารถจะเล่นคุมนี่คือแบบยังไงแม่งก็เอาชนะเขายากมากอะในฐานะโค้ชเนี่ยมันมีอะไรที่แบบว่ารู้สึกประทับใจไหมชอบอะไรเงี้ยในสิบปีที่ผ่านมา
นอกจากลูกศิษย์ได้รางวัลกลับมาเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องของทั ศนคติของลูกศิษย์แต่ละคนดีกว่า
อ่า
อ่าความตั้งใจความคิดของเขาไม่เหมือนกัน
อ่า
สักคนเลยด้วยความเป็นมนุษย์นะ
อืม อืม
เราก็จะเห็นมุมมองของแต่ละคนและปรับตัวให้เข้ากับลูกศิษย์ของแต่ละคน
อืม อ่ะเดี๋ยวตอนนี้หกโมงแล้ว เดี๋ยวเราไปตามโค้ชตั้งเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะไปเรียนตอนหกโมงเนี่ยคลาสเป็นยังไงบ้างนะ
ตอนนี้ถึงเวลาเขาแล้ว
อืม อ่าโอเคไปไปไปดูกันครับ
นะ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at
ไม้กระทบลูกพี่กระโดดแยกขาลูกกระทบไม้วอล์กเออ
เป็นช่วงท้ายๆแล้วก็ปล่อยปล่อยน็อกปล่อยเล่นเกมไปแล้วครับตั้งก็ใช้เวลาต่อครั้งต่อคอร์สประมาณสองชั่วโมง
ใช่ครับ สองชั่วโมงต่อครั้งครับ
ประมาณสองชั่วโมงต่อครั้งลูกศิษย์ก็วนๆกันไป
ใช่ ใช่ครับ
เออ
แต่ละวันก็จะคนจะไม่ค่อยซ้ำกันจะมีบางชุดที่ซ้ำกัน
เออครับ มีลูกศิษย์ตอนนี้ที่เรียนต่อเนื่องมานานที่สุดยาวแค่ไหนอะ
ชุดแรกเลยจะมีประมาณสี่ปี
เออ สี่ปีก็ยังเรียนอยู่
สี่ปีมีประมาณสี่ห้าคนครับสี่ปี
ถ้าเป็นมหาลัยนี่จบมหาลัยแล้วนะสี่ปี ซึ่งแต่ละคนก็มี
ใช่
objective อะไรต่างๆกันไปใช่ไหมครับบางคนก็จะไปแข่งได้ข่าวว่าเดี๋ยววันที่ห้าจะไปแข่งกันเราจะลองตามไปดูว่าลูกศิษย์โค้ชตั้งเนี่ยฝีมือเป็นยังไงบ้างนะเวลาลงแข่งขันสุดท้ายมีอะไรจะฝากไว้หน่อยไหมครับโปรโมทก็ได้อาจจะเรียนกับโค้ชตั้งเนี่ยสนใจทำยังไงบ้าง
ใช่ ใช่ อ๋อจะฝากเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ
อ่ะ ไอ ดี ไลน์
ครับ T U N G
T U N G
K U N G
K U N G
แล้วก็เลขหกเจ็ด
เลขหกเจ็ดลูกศิษย์แต่ละคนก็รู้สึกว่าพัฒนาขึ้นเยอะอย่างพี่ตีแบดเองตีกับโก้อย่างเงี้ยตีกับแบงค์อย่างเงี้ยโก้เนี่ยเป็นนักกีฬาฟุตบอลมาก่อนแล้วก็
อ่าใช่
แต่ละครั้งที่ตีด้วยกันคือโก้ก็มาเล่นกวนพี่จัดเล็กๆกันอยู่บ้างเนี่ยเขาพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเออเขาท่าทางเขาแบบไม่ใช่นักบอลแล้วตอนนี้เป็นนักแบดเต็มที่แล้วตอนนี้กูสู้ไม่ได้แล้ว
อืม ใช่ อ่า
<laughs> งั้นเดี๋ยวไปดูฝีมือลูกศิษย์โค้ชตั้งเขาแข่งกันนะครับแล้วก็ถ้าสนใจก็ติดต่อได้นะครับสนามแบด
โอเค ได้ ครับผม
Narumit Ramintra นะครับก็จะมาช่วงประมาณสักหกโมงอ่ะเดี๋ยวก็จะเจอแหละนะฮะวันไหนบ้างนะ
ใช่ครับ อย่างวันจันทร์ถึงวันพฤหัสช่วงหกโมงเย็นครับ
ช่วงหกโมงเย็นโอเค
วันเสาร์หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม
หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม
ใช่อยากแนะนำผู้ใหญ่ที่อยากรู้จักในกีฬาแบดมินตันบางคนเขาอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยกีฬาแบดเนี่ยมันมันง่ายๆมันตีไปตีมาแต่ถามว่าพอได้มาเล่นจริงๆเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันมันใช้ทักษะหลายด้านเนาะ
อืม อืมอืม
มันใช้สมาธิมันใช้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมันใช้ความคล่องตัว
ตีไม่ถูกต้องบางทีเจ็บด้วย
เจ็บแล้วก็อาจจะไม่สนุกอาจจะเดินเก็บลูกซะเยอะกว่า
อืม พอได้ยินคำพูดตั้งคิดถึงอาจารย์เอซึ่งอาจารย์เอเคยตีแบดแล้วก็เขาไปสอนสโนว์บอร์ดที่ญี่ปุ่นเขาพูดเหมือนตั้งเลยเขาบอกว่าคนเราอ่ะจะลงไปว่ายน้ำหรือลงไปเล่นน้ำทะเลเวลาเราลงไปเล่นน้ำทะเลอะไรพวกนั้นเราไม่กลัวนะแต่ว่าว่ายน้ำเป็นหรือไม่เป็นบางทีมันทำให้เราจมน้ำได้หรือว่าว่ายไม่ถูกวิธีก็เรียบร้อยเหมือนกันนะบางทีมันต้องมีทักษะที่ถูกต้องมันถึงจะดีที่สุดนะครับมันจะเป็นในเรื่องของ
อืม ใช่ ใช่
objective ที่เราได้พัฒนาตัวเอง
ใช่
แล้วก็
ระบบหายใจดีขึ้น
ใช่ใช่แล้วก็มีความสุขสนุกนะเวลามาทำงานหนักมาเครียดๆแล้วก็ได้มาเล่นแบด
อืมใช่
นะครับอย่างได้มาเรียนเนี่ยตะกี้เห็นเลยอย่างที่เก็บภาพเอาไว้ก็คือว่าลูกอะไรต่างๆเนี่ยมันเพิ่มความชัวร์ของการเล่นเทคนิคอะไรต่างๆดีมากๆเลยโอเคถ้างั้นขอบคุณมากครับตั้ง
ใช่
thank you ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ